น้องเนย
ค่ะ
เรามาพูดถึง YK กันดีกว่า น้องกานต์แล้วก็น้องยูกิ
ค่ะ รู้สึกว่ากระแสสิแรง
นี่แหละ กระแสแรงไม่ตกและคนจับตามองทุกฝีก้าวเลยก็ว่าได้เฮาว่าจังสีเลยแหม
สิเอาจังไดกันแน่สิจิ้นบ่จิ้น
แต่ที่แน่ๆ เคมีเข้ากันอยู่แล้วค่ะ แล้วก็งาน
งานคือปังมากได้ยินว่ามีงานจ้างคิวงานปีหน้าก็มี
ปัง ยาว แมน
เป็นงานครู
ยาวสมัยยาวไปหอปีหนาไป ก็คือ สองคนนี้มีคิวว่างตอนไหน อันคนจ้างเนาะเพิ่นก็สิเสียบเข้ามาเลยว่ามีงานตอนไหนตอนไหนเดี๋ยว
ค่ะ
ทางอาจารย์ประจักษ์ชัยหรือว่าทางน้องยูกิทางน้องกานต์ก็จะอัปเดตให้เราดูเนาะ
แม่นค่ะว่ามีงานอิหยังแหน่แต่ตอนนี้ก็เห็นว่ามีหลายงานอยู่ที่ติดต่อเข้ามาแล้วก็งานการแสดง
แมน หลายงาน เห็นบอน่ะเขาไม่ได้มีแบบว่ากระแสตกแล้วก็มีคนมาดามงดราม่ามันส่วนน้อยไงพวกที่แบบว่าไม่ชอบพวกที่แบบเหมือนว่าคนเก่าๆที่เขาแบบว่ายังไม่ค่อยหวังดียังยึดติดกับ
แม่นค่ะ ยังยึดติด กับอดีต
อดีตอันนั้นก็ปล่อยผ่านไปขอให้น้องทั้งสองคนทำงานอยู่จุดปัจจุบันเนาะจุดนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็
ค่ะ แม่นค่ะ
อนาคตก็ให้ดีที่สุดเพราะว่าน้องยังมีงานคู่กันตลอด
มี
แล้วล่าสุดนะมื้อวานนี่เห็นนั่น อาจารย์ประจักษ์ชัยน่าจะอาจารย์ประจักษ์ชัยโพสต์นะว่า
ค่ะ
ประมาณว่าน้องกานต์จะแต่งเพลงคู่กับน้องยูกิตัว
อ๋อ
อุ้ย
พี่กานต์น่ะเป็นคนแต่งเพลงดีและเป็นคนแต่งเพลงม่วนคันแต่งให้ยูกิก็สิปัง
พี่กานต์ แมน เหมือนว่าจะแต่งเพลงคู่ร่วมกันด้วยเพราะว่าตอนนี้กระแสมาแรงดูแบบว่ากระแสสุดๆเลยสองคนนี้เข้ากันโดยดีทั้งหล่อทั้งสวยเข้ากันแล้วล่าสุดน้องเนย
อา ค่ะ กระแสแบบ
ทีมข่าวอมรินทร์ช่องใหญ่เลยนะได้สัมภาษณ์น้องกานต์
อ๋อหลังจากที่มีกระแสดราม่าเนาะว่า
แมน
มาเกาะ
มาเกาะน้องดังหรือเปล่า มาจีบน้องหรือเปล่าน้องกำลังดังกำลังลูกโอ้ยพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องกานต์เขาก็ดังของเขานะงานเขาก็เยอะ
เออ ดังคือการเห็นเพลงเขาบ่
เพลงเขาดังออกมาเพลงไหนก็ดังแล้วน้องกานต์ก็มีงานเยอะแล้วเสียงก็ดี
เออ งานก็เยอะก็ปังดีซุแนว
แบบว่า ดีซูแนลแล้วก็เป็นสุภาพบุรุษน้ำค่ะพ่อแม่พี่น้องแล้วน้องกานต์ตอบแบบนี้ค่ะเราเป็นแค่พี่น้องเป็นแค่พี่ชาย
บอกว่าหวังดีกับมองยูกิเป็นแค่น้องสาวคนหนึ่งเพราะว่าน้องยังอายุน้อยๆ
แมน ใช่
สิมากิ๊กมามันก็มีกุ๊กกิ๊กกันมากหน้าจอเพราะมันเป็นการแสดง
นั่นแหละเขาก็บอกว่าน้อยใจอยู่ที่คนมองว่ามาเกาะกระแสแต่ว่าก็ไม่เป็นไรเราก็หวังดีเราก็
อา อา
ไม่ตอบโต้ไม่อะไรมากมายหรอกแต่ว่าเราก็คือมีงานร่วมกันอยู่ตลอด
แม่นค่ะ
เป็นคู่ที่แบบว่าใครเห็นใครมองเขาก็น่ารักแบบว่าหนาเวทีหรือว่าการแสดงมันก็เป็นการกุ๊กกิ๊กกันเล็กๆน้อยๆเนาะมันมีอยู่แล้ว
มัน เป็นการแสดงแต่ว่า หลังจอหลังไมค์ซะเพิ่นให้เกียรติน้องแรง
ก็เหมือนให้เกียรติน้องเป็นพี่น้อง
แม่นค่ะ
เออหน้าจอคนสิมองว่าโอ๊ยกุ๊กกิ๊กกันน่ารักกันเหมือนคู่รักกัน เออ มันก็เป็นการแสดงมันก็เป็นธรรมดาถ่ายรูปเออ
ถ่ายรูปนะพี่กุ๊ก สิจับมือยังขอก่อน
เออแมนเขาให้เกียรติ
ให้เกียรติค่ะแต่ว่าภาพที่ออกมาเป็นภาพจับมือคนก็เอาแหละ
อืม อืม อืม
คิดไปไกลแล้ว
อืม คิดไปไกลแล้ว เพราะว่าเขามองว่าน้องยูกิเด็กไง เพิ่งอายุ 16 กานต์ก็20กว่าเนาะ 23มายี่เท่าใดเนี่ยแหละเออประมาณ
แม่นค่ะ กานต์น่ะอายุเยอะกว่า ค่ะ
แต่ว่าเหมือนว่าการบรรลุนิติภาวะแล้วไงเขาก็เลยมองว่าเขาก็จับตาอยู่ตลอดแหมแต่ว่าการน่ะเป็นผู้ชายที่ดีเลยนะ ชัดเจนมากๆอืม
ทัศนคติในการตอบนี่คือแบบดีแรง
อืม
ชัดเจนเลยว่ารู้สึกจั่งใดจั่งใดกับน้อง
เขา แมน
ที่เห็นในโซเชียลอะพี่น้องมันแบบ
เออ เขาก็ตอบจากความรู้สึกเขานั่นแหละเพราะว่าเขาก็เป็นสุภาพบุรุษมากๆ
แม่นค่ะ
แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบว่า คนดีอีกคนหนึ่งแหม คือบ่มีพิษมีภัยอีหยังน้องกานต์เนี่ย คือร่วมงานกับน้องยูกินี่ ทุกคนก็สบายใจนะแหม เชื่อไหมว่าทุกคนแฟนคลับสบายใจนะ คู่นี้ออกมาแสดงร่วมกันหรือว่า
ค่ะ มีแค่ส่วนน้อยที่ไม่เห็นด้วยใน
มีงานร่วมกัน อืม
สองคนนี้แบบมาทำงานร่วมกันแบบว่าอาจารย์ประจักษ์ชัยคือว่าสิขายงาน
อืม ใช่ อา
จับจิ้นเฮ็ดหยัง
อา
เห็นไหมล่ะ มีกระแสไหมล่ะมี
กระแสก็กระแสมาอีกเหมือนเดิมไม่เป็นไร
เออ
เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับคนจ้างน้องเนยอยู่กับ่ค่าย
แม น
อยู่กับค่ายใหญ่อยู่กับ
คนชอบเขาก็เยอะ
คนชอบเยอะ แล้วสองคนนี้ก็เก่งไงทำงานร่วมกันก็ไปด้วยดีจังซี้นะ คนจ้างเขาก็เห็นเขาก็ไปดูมาแล้วไง
แม่นค่ะ
ว่าคนสองคนนี้ทำงานร่วมกันน่ะดีเคมีเข้ากัน
เคมีเข้ากันดีก็เลยอยากจ้าง
แม่นน้องนั่นน่ารัก น้องกานต์ก็น่ารัก น้องยูกิก็น่ารัก เหมือนว่า น้องยูกิก็เป็นผู้ใหญ่อยู่แล้วเดะบ่แม่นว่าเป็นเด็กแล้วอายุยังน้อย
อายุน้อยเฉยๆแต่ว่าความคิดเพิ่นน่ะ
อายุน้อยเฉยๆการ ความคิด
มันเกินอายุไปหลายแล้วเพิ่นบ่มาเฮ็ดหยังให้เจ้าของเสียหายดอก
แม่น ความคิด บ่มาแม่นบ่เฮ็ดให้เจ้าของเสื่อมเสียดอก เพราะว่าเหมือนมีประสบการณ์มาแล้วไง น้องยูกิมีประสบการณ์ตั้งแต่เคยเป็นหมอลำอยู่
แม่นค่ะ
มันก็เลยว่ารู้เท่าไม่ถึงการณ์เนาะแต่ก่อน เดี๋ยวนี้น้องก็ระวังตัวมากขึ้นว่าบ่อยากให้มีข่าวเสื่อมเสียกับผู้ชายที่ให้เขามาวางซั้นจั่งซี้เนาะ
แม่น ตอนนี้คือเซฟซุอย่าง
น้อง น้องเซฟนั่นแหละ แล้วแฟนคลับทุกคนน่ะ ก็เข้าใจ คนที่ไม่เข้าใจก็ปล่อยเขาไปเขาน่าจะเป็นแฟนคลับปลอมหรือว่าอิจฉาที่น้องดังกว่าอะไรอย่างงี้
บางคนเพิ่งมาติดตามก็ไม่รู้อะไรก็เว้าไปพี่น้อง
เออ คนที่พูดนั่นก็คือ เอื้อยเข้าใจเลยคนที่ว่าน้องแต่ก่อนน่ะ ตอกย้ำอย่างเงี้ย ที่ไม่ดี
อา
แต่ว่าเราก็แค่ความรู้สึกน้องอยู่เนาะบ่อยากให้ไปกระทบในการทำงานของน้องเนาะ แต่
แม่น
น้องยูกิน่ะดีก็คือแฟนคลับละรัก รักแล้วก็เอ็นดูน้องยูกิตลอด จะออกงานใดไปงานใด
แฟนคลับเพิ่นนี่ตารักอีหลี แฟนคลับยูกินี่
แม่น
แม่นเราเฮ็ดคลิปเฮ็ดหยังก็มาเม้นเราด้วยถ้อยคำที่ดีแบบ
แม่น
ชมเราตลอด
ชมไม่ว่าเราจะพูดผิดพูดถูกอะไรอย่างเงี้ย ก็มาชมน่ะ ที่บอกว่าเราสนับสนุนน้อง
แม่นค่ะ
น้องก็เป็น คนที่เฮาต้องควรสนับสนุนเนาะเพราะว่าเฮาเจอตัวจริงแล้วเฮาเว้าได้แหมน้องเนยเอื้อยไปตัวเจอตัวจริงแล้วเอื้อยเว้าได้เพราะว่าเอื้อยเห็นบุคลิกท่าทางน้องเป็นผู้ใหญ่แฮง
แม่น ค่ะ
ตอบคำถามให้เกียรติคนที่ไปถามไปหยังให้เกียรติแฟนคลับทุก
อ่อนน้อมถ่อมตน
คนแม่นแม่นแล้วก็ขอให้น้องยึดติดด้วยความดีความน่ารักน้องแบบนี้ตลอดเนาะ
ไปตลอด
แล้วแฟนคลับก็สิฮักน้องไปเรื่อยๆ
อนาคตน้องก็สิมีงานมีหยังเข้ามาหลายงานละคร
ใช่น้อง
ท่าเบิ่งเอาพี่น้อง
หาเบิ่งว่าน้องจะออกละครเรื่องหยังแหน่เพลงหยังแหน่ผลงานหยังแต่ว่าหลายแน่นอนมื้อหนึ่งก็เท่าใดงานน้องเนย
งานน่ะบ่ต้องเว้าถึงงานน่ะ
บ่ต้องเว้าถึง
ละครก็บ่ต้องเว้าถึงตอนนี้ 3-4เรื่อง
แม่น
ประกบคู่พระเอก
คู่ นั่นแหละคู่นี้รับรองน้องเนยฟันธงเอ้ยฟันธงเลยว่ารุ่งแน่นอนไปได้ไกลได้สวย
แม่นค่ะ
ดังแฮ่งแสดงละครแฮ่งอิหยังรวมกันแฮ่งสิแบบ
นี่ไงแสดงละครร่วมกันแล้ว
แน่นอนเออ นั่นแหละ
เรตติงออกมาสิเป็น
อืม
อนาคตภายภาคหน้าอาจจะดีอาจจะปังเพราะว่ารู้สึกว่า ตั้งแต่ต้นทางมันก็เริ่มดีแล้วแค่มีดราม่านิดหน่อย่
แม่นแม่นแม นเล็กน้อยไม่เป็นอุปสรรค
แม่นค่ะ
บ่เป็นอุปสรรคต่องานเอาแต่ว่าเอื้อยมักอันนี้เด้รายการที่เอื้อยเคยเว้าแล้วเรื่องจริงผ่านจอน่ะเพิ่นเอิ
อ๋อ้
นน้องยูกิแหมเจ้าหญิงน้อยแห่งวงการหมอลำยูกิเพ็ญผกาเอื้อยละมักมัก นี่เพิ่นได้ร้องเพลงผู้สาวขาเลาะของพี่ลำไยไหทองคำหมุนตัว
เจ้าหญิงอีหลีซะเนาะตาฮัก
สิไปลุคใด ก็งามแม่นได้เบิดเฮ็ดผมหยิกผมตรงเฮ็ดอิหยังก็คือ
ได้หมด เกาหลีก็ได้หมอลำก็ได้
หมอ หน้าเกาหน้าญี่ปุ่นแต่ว่าแต่งหน้าออกมาเป็นเกาหลีแหม
อา แม่น
แต่ว่าได้เบิดทุกแนวแหมน้องยูกิก็คือมากความสามารถน้องเนยแสดงละคร acting อะไรออกมาก็ดีใช่ไหม
ดี
พ่อร้องเพลงหมอร้องหมอลำก็ได้ลำทำนองขอนแก่นสารคามอิหยังก็ได้แล้วก็มา
ได้คือกัน
ร้องอินดี้ก็ได้แหมเอื้อยเห็นเอื้อยแล้วแบบว่าโอ๊ยคนอิหยังซะมามีความสามารถหลายแท้
ความสามารถคือเกินอายุ
ใช่เกินอายุ
ไปไกลไกล
แต่อายุนี่ บ่ต้องแนมถึงว่าโอ๊ยน้องอายุส่ำนี้
บ่ต้องแนมอายุ แม่นค่ะ
แต่ว่าแนมเบิ่งหน้าเบิ่งความสามารถน้องนี่มันเกินอายุอีหลีนั่นแหละเราก็เลยอยากสนับสนุนน้องอยากพูดข่าวดีๆออกมาให้น้องคืออยากชื่นชมน้องเนาะอยากให้คน
แม่นๆ แม่นค่ะเห็นหยังบ่ดีเราก็อยากออกมาปกป้องน้องแห่น่ว่า
แม นเราก็อยากเอามาปกป้องนำ
บางสิ่งบางอย่างอาจจะบ่เป็นที่พวกเจ้าคิดก็ได้คนที่คิดบ่ดีอะนะ
ไม่คนที่คิดไม่ดีน่ะมันคงแบบว่ามีปมมีอะไรหรือเปล่าบางทีอะ
ค่ะ
เขาดังกว่าหรือว่าเคยตอกย้ำเขาไงว่าเขาเนรคุณจั่งซี้นะมันก็เลยเกิดความแบบว่าอุ๊ยกูบ่พอใจเขาคือดังกว่าเก่าแท้จั่งซี้ก็เลยออกมาเว้าอุ๊ยกูปั่นให้เขา
แม่น บางคนบอก ออกมาคน เนรคุณอยู่ได้ไม่นานหรอก
อันแม่นๆกูอัน ก็เลยออกมาเว้าออกมาโพสต์ดีกว่าจั่งซี้นะ
เออ
แต่ว่าคุณทำผิดแล้ว คุณทำอะไรเขาไม่ได้หรอก เพราะว่าน้องเขาอนาคตไกลเขาเก่งที่ความเขามีความสามารถของเขาอยู่แล้ว
แม่นค่ะ
เขาเก่งของเขาอยู่แล้ว
คนมีความสามารถแล้วก็แข็งแกร่งในการ
เออ แม่นแข็งแกร่ง
ต้อนรับแบบรับ drama
เออ ใช่ แข็งแกร่งในการอยู่วงการนี้
แม่นค่ะ
ไม่งั้นเขาไม่เลือกเดินสายทางนี้ดอก ไม่งั้นเขามองว่าเป็นนักร้องดอกน้องเนยเขาสั่งเขากะสิเขารู้ว่าในวงการนี้มันก็ต้องมีดราม่าอยู่แล้ว
คนสาธารณะเนาะ
คนสาธารณะสาธารณะ
โอ้
ลิ้นพันกันแล้วของเนยก็บ่สบาย
ขี้มูกกะตาดัง
เอาเป็นว่าเฮาให้กำลังใจสองคน YK คู่นี้ตลอดไปนะคะพ่อแม่พี่น้อง
ค่ะ
ส่งกำลังใจให้สองคนนี้ทำงานร่วมกันอย่างราบรื่นอย่างปังอย่างสวยงาม
ปังปัง
ดังทั่วโลกระดับประเทศไปแล้วดังกระดังระดับประเทศไปแล้วเนาะขอให้ดังไปทั่วโลกเลยเนาะเออดังๆกระแสแบบว่ามาดีมากเลย
ทั่วโลกเลย
เอื่อยมากรูปนี่อ่ะตบถ่ายบางทีล่ะ เอื่อยยังโพสต์ลงอยู่นี่
สวย
รูปนี้ที่ใส่ชุดสีน้ำเงินน่ะนะพ่อพี่น้องสวยเป็นแบบว่าเป็นนางเอกเอา เป็นนางเอกละครช่องดังช่องใหญ่ได้เลยเอาบางทีล่ะ
อนาคตไม่แน่นะ
เออ ก็ต้องมีอยู่แล้วแหละเพราะว่าช่องใหญ่ก็
อนาคตไม่แน่
ช่องใหญ่ก็ ได้ไอ้นี่ให้น้องไปแสดงละครแล้ว แต่ว่าน้องคิวยังไม่ว่างไง
ค่ะ
นั่นแหละ คนอีหยังไห้ก็ยังงามเอา เออ นั่นแหละโอ้ยเบิดความสิเว้าคนอีหยังไห้ก็งามมึง
บ่ฮอดมื้ออื่นก็บ่จบดอก
เออเว้าฮอดมื้ออื่นก็บ่จบเว้าเรื่องน้องยูกินี่บ่เคยจบค่ะพ่อพี่น้องนั่นแหละค่ะเฮาสองคนก็ไปละค่ะพ่อพี่น้องเดี๋ยวมีข่าวสารอะไรอัปเดตเดี๋ยวมาอัปเดตให้
มาอัปเดตให้พี่น้องได้ฟัง
อัปเดตเรื่องน้องยูกิมาให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังเนาะเราสองคนไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายให้กำลังใจน้องยูกินะคะ mini heart <laughs>